บูย่าพาสเดินทางมาถึงซีซั่น 18 แล้วนะครับ รอบนี้มาในธีมของ Silver Moon พระจันทร์สีเงิน มีของรางวัลอะไรน่าสนใจบ้าง ไปชมกันเลยครับ แบ่งเป็น 2 สายเหมือนเดิมฮะ สายฟรีด้านบน สายเติมด้านล่างนะครับ สายฟรีเริ่มต้นที่เลเวล 10 ครับ ได้เป็น skin กล่องศพ 20 ได้ป้าย banner ฮะ 50 ได้รูปโปรไฟล์ 70 ได้รองเท้า โห นี่มันครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของใน Booyah Pass นะเนี่ย แจกรองเท้าด้วย 80 ได้ skin ระเบิดนะครับ เป็น skin ที่เอฟเฟกต์เนี่ยดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ส่วนสายเติมนะครับ ก็จะเป็นพรีเมียมด้านล่าง เริ่มสตาร์ทที่เลเวล 1 เนี่ย ได้ชุดผู้หญิงไปใส่เลยนะครับ ครบเซต รอบนี้ก็เป็นชุดหัวขาวแล้วก็ตัวเสื้อกางเกงรองเท้าเป็นสีดำนะครับ และยังได้ช่องใส่ท่าทางอีก 4 ช่องนะครับ ได้แถบชื่อ Kill Feed ได้ตาโปรไฟล์แบบพรีเมียมนะครับ แล้วก็ที่เลเวล 30 เนี่ย ได้ skin กล่องศพ Icebreaker ครับ เป็นเหมือนภูเขาน้ำแข็งมรกต เวล 40 ได้ Airboard ครับ เป็นผลึกอะไรครับเนี่ยล่อนลงมา เวล 50 ได้ skin ทอมสันครับ นี่บวก reload 2 แม่ 1 ลบ magazine อันนี้ก็เป็น skin ระดับตำนานนะครับ เป็นสายแบบรีลูกเร็วเวลาถือก็จะประมาณนี้ เวล 60 ได้ skin มีดเดเบเกอร์นะครับ 70 ได้กระเป๋าครับ เวล 321 ก็หน้าตาประมาณนี้ 90 ได้ skin ไอวอลครับ นี่สีมันจืดๆยังไงก็ไม่รู้นะ และที่เลเวล 100 ขั้นสูงสุดก็จะได้เป็นชุดประจำซีซั่นของตัวผู้ชายนะครับ ชุดรอบนี้ผมว่ามันดูจืดๆไปหน่อยนะครับ ไม่ค่อยเท่ยังไงก็ไม่รู้ อารมณ์ออกแนวมนุษย์หินมนุษย์หนามนะครับ วิธีปลดล็อกในซีซั่นนี้ผมก็ใช้วิธีเดิมนะครับ ก็คือทำ quest รายวันให้ครบ ทำ quest สัปดาห์ที่ 1-3 ให้ครบ ก็จะไปจบที่เลเวล 102 นะครับ หลังจากนั้นก็กดเลื่อนขั้นแบบถูกที่ราคา 400 เพชรก็พอนะครับ แค่นี้ก็จะได้รับของรางวัลทั้งหมดในซีซั่นนี้ไปใส่เล่นกันเลยนะฮะ และนี่ก็คือชุดประจำซีซั่นนี้ของตัวผู้ชายและตัวผู้หญิงนะครับ คุณผู้ชมชอบชุดไหนมากกว่ากัน คอมเมนต์บอกได้ที่ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับ และเดี๋ยวช่วงต่อไปไปดูการเล่นจริงกันนะครับ วันนี้ก็ไปกับแจ็คกี้เหมือนเดิม ไม่รู้ว่าจะลงไปยิงเขาลั่น หรือหัวเราจะลั่นแทนนะฮะ
Comes to the Garcias,
จะรอดหรือจะร่วงพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ เปิดตัวกันด้วย Airboard Air Breaker นะครับ นี่มันจะเป็นเหมือนกับผลึกน้ำแข็งอะไรสักอย่างนะครับ สังเกตว่าจะมีหินโปรยออกมาจากด้านท้ายด้วยนะใครเข้ามาใกล้ๆเนี่ย ระวังโดนสะเก็ดหินดีดหัวแตกนะ มาวันนี้ลงกันที่โซนบิมาสกินะครับลงบริเวณจุดที่ผมชอบลงมาก่อนมาก ตรงเนี้ยลงบ่อยจริงนะเพราะว่าเวลาเราฟาร์มตรงนี้เสร็จอะเราสามารถวิ่งไปยิงคนที่บิมาด้านล่างได้เลย คือเราอยู่ที่สูงไงแล้วเรายิงลงไปด้านล่างเนี่ยมันจะได้เปรียบนะครับ
Okay.
ใครเล่นแรงเนี่ยผมบอกเลยนะต้องลงจุดนี้นะครับรับรองรอดเหรอไม่ตายแน่ <laughs> ในแรงคนลงตรงนี้เยอะนะแต่วันนี้เงียบนะครับ ไปดูเขาไปไหนกัน ไหนดูกล่องสุ่มซิ แม็ก7กับซองยาวไม่เอา เราต้องหาทอมสันนะครับวันนี้ผมจะเล่นทอมสันเนี่ยเป็นปืนชาร์จเดี๋ยวหาเผื่อแจ็คกี้ด้วยถือกันคนละกระบอกเลย ช่วงต้นเกมเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับวิธีที่เราจะเอาชนะศัตรูได้ง่ายๆเนี่ยก็คือของเราต้องพร้อมนะปืนใกล้ต้องมีปืนไกลต้องครบนะครับระเบิด ice wall เนี่ยเตรียมให้เต็ม ไอ้ นี่ไงเจอละทอมสัน มาแอบอยู่บ้านนี้นี่เอง ถ้าเกิดของเราพร้อมเนี่ย late game ผมบอกเลยว่าเล่นสบายและใครเขายิงข้างบน อ้อมขวาเลยแจ็คเก้เดี๋ยวพี่อ้อมซ้าย ปิด2ทางนะครับ นี่แจ็คกี้ปล่อยโดรนด้วยเป็นไงโดรนติดมาร์คซูซี่นะครับถ้ายิงได้จะเพิ่มเหรียญ อยู่หลังไอ้วะเข้าเลยมาคนเดียว
Why are you running?
แน่เป็นหลบหลังเสาอีก ไอ้ ยิงส่วนซะด้วยนี่มันตึง หมกปิวน้อง เฮ้ย กว่าจะแตก ยิงหัวตั้งหลายเม็ดไม่ล่วงมาล่วงเคียวแจ็คกี้ สำหรับทอมสัน skin นี้นะครับก็บวก reload 2แม่น1เพราะฉะนั้นมันเป็นสายที่รีลูกเร็วนะเป็นคุณสมบัติที่เหมาะกับปืนชาร์จนะครับ เพราะว่าปืนชาร์จเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญเวลาเราจวนตัวศัตรูเราต้องรีลูกเร็วๆแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็สู้ปืนลั่นไม่ได้อยู่ดีนะฮะ สุดท้ายนายก็เป็นได้แค่ไม้ประดับคลังนะ skin นี้นายสู้พวกลั่น2 damage 1ไม่ได้หรอก เฮ้ยมีคน ลงหนึ่ง ไม่ใช่คนหนึ่งแล้ว น่าจะมาเป็นแก๊ง หลังเข้าด้วย ลงสอง ขึ้นตานักฆ่าอาชีพด้วยนะครับเมื่อกี้ยิงได้ จะเป็นลูกเล่นใน patch ล่าสุดนะเวลาเราทำอะไรนู่นนี่มันก็จะมีตาบอกกลางจอนะครับก็ไม่รู้เพื่ออะไรเหมือนกัน เฮ้ย มีเสียง ภูมินจะเกิด แต่โดนคุมกำเนิดซะก่อน และใครมาเปิดตาล่าแจ็คกี้ครับเนี่ย ปกป้องพิพิสัตแจ็คกี้เพราะว่าตอนนี้มีคนจะมาล่าหัว เดี๋ยวดูกันว่าใครล่าใครนะครับก็เวลามีคนมาล่าเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์แดงๆขึ้นในแมปนะฮะเราต้องคอยสังเกตถ้าสัญลักษณ์มันเข้ามาใกล้เนี่ยบอกเลยเตรียมตัวโดนเฮ้ย นี่หรือเปล่า เอ้า
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แจ็คกี้ วิ เล่นกระสือเหรอ ไปหนึ่ง หมวกปิว ผมว่าไม่ใช่หนึ่งแล้ว น่าจะสาม ถอยมาตั้งหลักก่อน แม่และใครแว้นรถไอ้รถแว้นเนี่ยชอบมาเวลาคนกำลังบวกกัน มันทำให้เราเล่นต่อไม่ได้นะครับ ขับไล่ด้วยเหรอ ไปหนึ่ง ตีเดียวกันปะ เริ่มหลอนแล้วผมว่า เพื่อความปลอดภัย ในชีวิตและทรัพย์สินถอยก่อน ระหว่างนี้เราต้องอาศัยจังหวะชุลมุน มุ่งหน้าไปที่ร้านเจ๊ เจ๊ บัตรทองใบหนึ่ง ไม่ได้อุดหนุนนานแล้วเนี่ยวันนี้ มาซื้อถึงที่นะครับแจ็คกี้มาทีไรบอกเลยเจ๊กำไรมากมาย และไอ้นี่ยิงกันไม่เลิก ไปสองเลยน้อง นี่ซ้ำให้ด้วย ลักกี้กับภูมินจะเกิดแต่โดนคุมกำเนิดอีกรอบ ไอ้นี่คือแก๊งแรกที่โดนยิงตรงข้างในเมื่อกี้นะครับแล้วก็น่าจะชุบกันขึ้นมาได้แล้วไอ้แก๊งขับรถก็มาพอดีไง เลยเกิดการปะทะเดือด และดูกล่องศพนะครับเต็มเมืองอ่ะผมบอกเลย นี่ให้ดูแบบชัดๆและนี่ก็คือกล่องศพไอเบเกอร์ในบูย่าพาสซีซั่น18นะครับเป็นเหมือนกับผลึกคริสตัลพื้นผิวดวงจันทร์หรือเปล่า แต่ก็มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ คือโทนสีที่เขาเลือกมาเนี่ยมันออกแนวแบบฟ้าๆ turquoise สีน้ำทะเลอะไรอย่างนี้พอมาอยู่ในเกมมันก็เลยดูจืดไปหมดเฮ้ยเสียงเท้าใคร
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มาไงสาว ฟันมันแจ็คกี้ โถมเลย ล่วงหนึ่งสามด่วนสามด่วน เป็นไงมีง้างซ้ำด้วยโคตรสุด ดูด้วยนะครับนี่ใครนี่แจ็คกี้นะตัวตึงอบต. ก่อนจะมายิงคนเนี่ยรับงานเฉาะมะพร้าวมาก่อนเลยคล่องเป็นพิเศษ เฮ้ย มาไงอีกคิดว่าหมดแล้ว และขังตัวเองอย่างงี้ ยิงลำบากเลยพ่อหนุ่มเอาระเบิดไปแทนแล้วกัน จัดให้หนึ่งลูกงามๆ
ใช้ skill ค้นหา เลย
<laughs> คาไอวอลเฮ้ย ประตูวาร์ปอ่ะ มาจากไหนก่อน ไอ้กลุ่มเนี้ยเมื่อกี้เราเคลียร์พีคไปหมดแล้วนะครับแล้วอยู่ๆก็โผล่มา เอาละได้เวลาเข้าวง อยู่นานเดี๋ยวบานปลาย เจ็บนะเนี่ยแช่นานๆเฮ้ย มีคนดัก ข้างในอีกตัว ข้างในวงเขารออยู่เดี๋ยวเราต้องจุกออกขวา เดินงงอย่างนี้ตุยดีครับ งงอย่างนี้เกาะแตกนะผมบอกเลยใครลอดยิงกระจุยหมดนะครับ มาแจ็คกี้ ดีดตามมาโลด เดินทางเข้าวงแบบปี 2024 และใครมาวิ่งตัดหน้าอีกแล้ว พ่อหนุ่ม มานี่ดิกระโดดแบบมีความสุขมากอะ
skill ค้นหาและทำลายเลย
ไปไหนนะเฮ้ย ไปชุบเพื่อนแน่เลยวิ่งทรงนี้ ซ้ายก็มีสวยแจ็คกี้ เหลือตัวขวา ลาก่อยน้อง แม่มากดปรบมือชอบใจให้ด้วย สงสัยจะถูกใจนะโดนยิงข้างหลังเนี่ย และนี่ก็คือชุดประจำขั้นบูย่าพาสในซีซั่นที่ 18 นะครับเสื้อผ้าหน้าผมกระโปรงกระเป๋าก็ประมาณนี้เลยนะฮะที่สะพายอยู่ด้านหลังนี่ก็เป็นกระเป๋าสานนะครับเอฟเฟกต์เนี่ยมันดูเข้ากับชุดดีคือตัวเสื้อเนี่ยผมว่าดูสวยดีนะแต่กางเกงมันดูเรียบไปหน่อยมันไม่ได้มีเอฟเฟกต์พวกหนามพวกหินที่มันเหมือนกับเสื้อนะครับ แล้วก็อันนี้ที่ถืออยู่ก็เป็นอาวุธระยะประชิดเป็นมีดนะ ส่วนแจ็คกี้ถือปืน กับมีดนะครับแล้วก็ ice wall ที่ได้มาเนี่ยเวลาใช้จริงมันจะเป็นแบบนี้ตอนถือก็ไม่มีอะไรมองไม่ค่อยออกส่วนตอนวางเนี่ยก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน มันไม่ค่อยสวยอะสีมันจืดนะครับอันนี้ด้านหน้าเขาน่าจะเล่นเป็นธีมแบบว่า บนดวงจันทร์พื้นผิวอะไรแบบนี้เขาก็เลยเลือกโทนสีนี้มาส่วนระเบิดนะครับเดี๋ยวเครื่องให้ดูแบบชัดๆตอนอยู่หน้าล็อบบี้เอฟเฟกต์ไม่สวยเลยนะนี่ต้องดูตอนในเกม โอ้ ไม่ได้มีความชัดเอาซะเลยไม่ผ่านนะไอวอลกับระเบิดเนี่ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ย มีตัวซ้ายเหรอ มาไงก่อนหนึ่งคนเดี๋ยวเราเข้าวงก่อนดีกว่า ตามมาจักกี้ ด้านซ้ายมันมีคนด้วยน่ะ มันมีคนยิงตรงป่องเราถอยมาเล่นข้างหลัง สเต็ปการเล่นที่ปลอดภัยมันต้องแบบนี้นะครับเราต้องอยู่ในทิศทางที่ไม่มีคนอยู่ข้างหลังเราจะได้โฟกัสแค่ศัตรูด้านหน้าอย่างเดียว ตอนนี้เราก็ยึดโซนขอบด้านนี้เอาไว้แล้ว แล้วมาขึ้นเครื่องดีดพี่ทำไมน้องปังปอน โดนยิงซะข้อหาใช้แล้วไม่ยอมจ่ายตังค์ใครจะขึ้นนี่ต้องจ่ายครั้งละ10 บาทนะราคากันเอง เฮ้ย
ไปตรงนั้น
ข้างหน้า คนหนึ่ง ยืนยิงซะด้วยตึงจัด
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แต่เห็นแค่ตัวเดียวนะ อีกคนหนึ่งยังไม่เห็นผมระแวงด้านขวาเนี่ยยังไม่ได้เช็ค ก็แหก สองคนเลยนี่ ลำหนึ่ง จอเลยจอเลย ทันปะน่ะอยู่ไกลซะด้วย ซ้ำไม่ทันเพื่อนก็น่าจะไปดึงแล้วแหละ ไปหนึ่ง อ้าวล้มหมดดิ ล้มหมดดิงี้ เฮ้ยแล้วนี่กูยิงล้มอุปกรณ์ฟื้นตัวอ้าว
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
มีที่ชุบป๋อ มีที่ชุบป๋อ มีที่ชุบก็ไม่รอดนะจ๊ะบอกเลย โอเคก็ประมาณนี้สำหรับของรางวัลทั้งหมดในบูย่าพาสซีซั่นที่18นะครับได้ดูจนจบแล้วเป็นไงกันบ้างชอบไหมครับส่วนตัวผมรู้สึกเฉยๆกับซีซั่นนี้นะโทนสีมันดูจืดๆแล้วก็ของรางวัลมันเป็นธีมแบบออกนอกโลกอ่ะมันดูไกลตัวเกินไปนะครับแต่ก็แล้วแต่ความชอบนะครับถ้าชอบก็จัดถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะฮะ